โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในแมปพื้นที่ไร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันในโมเทลเลยนะครับ เกิดตรงนี้ รีบวิ่งเลย ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ทั้งคนทั้ง scav เข้ามารุมผมกันอยู่คนเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่โมเตลในห้องน้ำนี้นะครับ และตอนนี้ถือว่าเกิดสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดักตรงบ้านหลังนี้เลยนะครับ แล้วก็ดักจุดออกตรงนี้แม่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราดักฟังเสียงบ้านหลังนี้ก่อนนะครับ ว่าฝั่งนี้มีใครเกิดหรือเปล่า โอเค หลังจากที่ผมดักมาสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ ฝั่งนี้น่าจะไม่มีคนเกิดครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นหินตรงนี้แล้วก็โดดเข้ารถเลยนะครับ แล้วเราไปนอนหมอบหลังรถกัน โอเค เดี๋ยวผมก็จะนอนติ๋มฟังเสียงอยู่ตรงนี้ยาวๆเลยนะครับ ว่าจะมีใครมาออกทางนี้หรือเปล่านะครับ
One hour later.
จังหวะนี้เขาก็โดนระเบิดผมไปเต็มๆเลยนะครับ ก็ตายไปหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมานอนฟังเสียงเพื่อนเขานะครับ ว่าเขามีเพื่อนอีกไหม แล้วจังหวะนี้ผมก็ต้องย้ายตำแหน่งเล่นก่อนนะครับ เพราะว่าเรายิงไปสองตัวแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่ประมาทนะครับ เผื่อเพื่อนเขาอยู่แถวนี้อาจจะเห็นเราได้นะครับ และก็เป็นไปอย่างที่ผมคิดจริงๆนะครับ เข้ามาถึงก็ยัดระเบิดใส่รถก่อนเลยนะครับ เพื่อเช็คว่าเราอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ และตอนนี้ก็เหลือผมคนเดียวทั้งแมปแล้วนะครับ เราก็วิ่งออกอย่างสบายใจเลยนะครับ ให้ทุกคนสังเกตปิงตรงนี้นะครับ ถ้ามันน้อยกว่า ยี่สิบ แสดงว่าไม่มีคนอยู่ในแมปแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะออกกี่แสนนะครับ ตอนนี้น่าจะออกมาเยอะนะครับ เพราะของตี้นี้ไม่ดีเลย โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมออกมาแค่ สองแสน เองนะครับ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตาแรกที่เรายิงได้หลายตัวนะครับ แต่เมื่อที่เรายิงได้เยอะแล้วเราไม่ได้ออกเราก็ต้องเล่นติ๋มแบบนี้แหละครับ เพื่อที่ให้เราจะได้ของกลับบ้านมานะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ